รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ธรรมา นุภาวะ ปาลิโต จารามิ ชินะปัญชเร
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพค่ะนี่คือรายการส่องธรรมกับดิฉันรัตมณีกังวานไกลค่ะและทีมงานแน่นอนที่สุดนะคะเราพบกันเป็นประจำทุกเช้าวันเสาร์ในช่วงเวลา 6 นาฬิกาแบบนี้วันนี้เราจะเดินทางไปที่ใดนั้นติดตามนะคะ
วันนี้รายการของเรายังคงนำท่านผู้ชมมาติดตามข่าวสารงานบุญใหญ่ ผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิต ณ วัดเจ็ดโคก ตำบลบางหญ้าแพรก อำเภอเมืองสมุทรสาคร จังหวัดสมุทรสาคร ช่วงเทศกาลตรุษจีน ระหว่างวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2567 ถึงวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2567 แวะชมบรรยากาศและชมอุโบสถไม้สักที่สวยงามกราบนมัสการขอพร หลวงพ่อสมเด็จพระมหาจักรพรรดิ หลวงพ่อพุทธซ้อนวัดเจ็ดโคก ซึ่งเป็นประธานในอุโบสถ หลวงพ่อสมเด็จพระพุทธชินราชจำลอง และรูปหล่อจำลองอดีตเจ้าอาวาสวัดเจ็ดโคก เสร็จแล้วเราจะไปติดตามความคืบหน้าในการจัดงานปิดทองฝังลูกนิมิต จากพระปลัดชัยยุทธ ชยธัมโม เจ้าอาวาสวัดเจ็ดโคก เราไปติดตามกันเลยค่ะ
เจริญพรท่านพุทธศาสนิกชน ทุกๆท่านที่ ชมรายการ ส่องธรรม อาตมาภาพพระปลัดชัยยุทธ ชยธัมโม เป็นเจ้าวาดวัดเจ็ดโคก ตั้งแต่พุทธศักราช 2558 อุโบสถวัดเจ็ดโคกเป็นอุโบสถ สร้างด้วยไม้สัก ทั้งหลังนะครับ เป็นช่างจากทางอยุธยา เริ่มก่อสร้างตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2550 แล้วเสร็จปีพุทธศักราช 2564 ทางวัดและคณะสงฆ์และคณะกรรมการจะได้จัดงานปิดทอง ฝังลูกนิมิต ในวันที่ 10 ถึง 18 กุมภาพันธ์ ส่วนองค์ประกอบของอุโบสถก็จะมีพระ ประธาน ซึ่งเป็นสมเด็จพระมหาจักรพรรดิ วัดเจ็ดโคกจัดงานปิดทองฝังลูกนิมิตวันที่ 10 ถึง 18 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2567 เราจัดงานและมีการเปิดงานในวันที่ 8 กุมภาพันธ์ ในพิธีต่างๆ พอวันที่ 9 เราก็มี พิธี เขาเรียกว่าถวายเพลพระ วันที่ 10 ถึง 18 ก็จะเป็นการปิดทอง ส่วนวันที่ 19 เวลา 13 นาฬิกา เป็นต้นไปเราจะตัดหวายลูกนิมิต เวลา 14 นาฬิกาเราจะมีพิธีทักลูกนิมิต และเวลา 16 นาฬิกาเราจะมีพิธีทองหล่อ พระศิวลีขนาด ส่วนสูง 3 เมตร 10 เซน หลังจากนั้นเราจะมีการอุปสมบทหมู่เพื่อฉลองอุโบสถในวันที่ 19 การทำบุญนั้นถ้าเราทำบุญแล้ว ไม่เดือดร้อนตนเอง ไม่เดือดร้อนผู้อื่น พอทำบุญไปแล้วเรานึกถึงบุญนั้นเราก็ปลื้มปิติใจ อันนั้นเป็นที่สุดแห่งบุญ ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกนี้ จงอำนวยอวยชัยให้ทุกท่านที่ชมรายการส่องธรรม ได้มีอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติ คิดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปในทางที่ชอบประกอบด้วยธรรม ขอให้สำเร็จดังสัมมโนรุตประการ เฮงเฮงรวยรวยสุขภาพแข็งแรง ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข อายุยืนยาว สาธุ
ขอเชิญพุทธศาสนิกชนผู้ใจบุญทั้งหลาย สร้างบุญใหญ่เทศกาลตรุษจีน เที่ยวงานผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิต ณ วัดเจ็ดโคก ตำบลบางหญ้าแพรก อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร เริ่มงาน 10-18 กุมภาพันธ์ 2567 รวมงาน 9 วัน 9 คืน 8 กุมภาพันธ์ 2567 พิธีเปิดงาน 19 กุมภาพันธ์ 2567 พิธีตัดหวายลูกนิมิต อย่าพลาด 10-18 กุมภาพันธ์ 2567 เที่ยวงานผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิต ณ วัดเจ็ดโคก ตำบลบางหญ้าแพรก อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร ติดต่อร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพตัดหวายลูกนิมิต ผ้าป่าสามัคคี มีดตัดหวาย โรงครัว ธูปเทียนทอง อุปสมบทนาคหมู่และอื่นๆได้ที่ วัดเจ็ดโคก โทร 081 182 8768
ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ และหากท่านผู้ชมอยากรับชมย้อนหลังค่ะ ติดตามได้ทางทุกช่องทางโซเชียลมีเดียของเรา และพูดคุยกับทีมงานและรัตมณีกังวานไกลได้ด้วยนะคะ วันนี้เวลาหมดลงแล้วค่ะ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ